กี่ฝัน กี่ความหวัง กี่ครั้งที่ใจต้องทน ล้มแล้วลุก คลุกคลานกี่
ใช้เวลาในการทำไก่กี่ชั่วโมงคะกว่าจะไปตลาดเพื่อจะออกไปขาย
ทำ7 โมงเช้านี่ อย่างไวเลยนะ7 โมงเช้าป้าจะเสร็จประมาณ5 โมง
ค่ะ
5 โมงแล้วป้าก็จะทอดลูกชิ้น ทอดลูกชิ้นอาบน้ำแต่งตัวออกบ่ายโมงพอดี
ก็คือไปขายบ่ายโมงขายตั้งแต่บ่ายโมงถึงกี่โมงคะป้าพุ่ม
ยันมืดเนี่ย
ยันมืดเลยมืดนี่คือ6 โมงทุ่มหนึ่ง
แต่ป้าจะกลับทีหลังเขาตลอดเลย
ไปขายตรงไหนของตลาดอะคะ
อีตรงเนี้ยตรงมันจะมีสี่แยกตรงเนี้ย
ค่ะ
แต่มันจะมีสี่แยกตรงนั้นนะคะมันเป็นนัดตรงนั้นทุกวัน
เป็นตลาดนัด
จ้ะเป็นนัดตรง
ก็คือเราก็ ขายบนรถหรือว่าเรามีร้านคะ
มีร้าน
เราเช่าไหม
อยู่ เช่าค่าที่แผงมันยังไงเราเสียค่าที่วันละ20
แผง
บาท
อ๋อแค่20 บาท
จ้ะ
ก็คือป้าพุ่มก็จะมีร้านตั้งอยู่ตรงนั้นเลย
จ้ะ แล้ว ปกติร้านอื่นอ่ะเขาจะต้องเสียค่าไฟ อีก20 บาท แต่เจ้าของที่เขาไม่เอา
เขาสงสารเราใช่ไหมคะ
เขาสงสารเขาให้เขาเอาแต่ค่าที่อย่างเดียว
อืม คือป้าพุ่มทำอย่างเงี้ย7 วันเลย
7 วันเลย
มีวันหยุดไหมคะไม่มี
บางครั้งเหนื่อยมากๆก็หยุดวันนึงอย่างเงี้ย
อะไรที่เรียกว่าเหนื่อย
มันทุกวันทุกวันก็ล้า
อ
ทุกวันทุกวันมันก็ล้าก็หยุดสักวันหนึ่งอย่างเงี้ย
ืม
แต่ก็ส่วนใหญ่ไม่ได้หยุดหรอก
ค่ะ
เพราะวันศุกร์ก็จะเบิ้ลเลย
อืม
เช้าเย็น เช้าตี 5ก็ออก
ทำไมอะทำไมวันศุกร์ถึงเบิ้ลนะคะ
วันศุกร์มีนัดเช้าเย็น
อ๋อหมายถึงว่ามีตลาดนัดทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นด้วย
จ้ะจ้ะพอถ้าเราไปขายตอนเช้า เราเสียค่าที่ไป20 บาท
ค่ะ
และตอนเย็นเราก็ไม่ต้องเสีย
ขายดีไหมคะป้าพุ่ม
วันศุกร์ไม่ดี วันศุกร์มันคนน้อย
อืม
มันก็เป็นบางวันเป็นบางครั้งถ้าช่วงเทศกาลก็จะดีหน่อยแต่ก็ บางครั้งไปขายตอนเช้าเนี่ย ได้500แต่ก็
แล้วต้นทุนล่ะ
มันเหมือนซื้อไก่มา20 โล
สมมติวันหนึ่งเงี้ยค่ะป้าพุ่มต้องใช้เงินในการซื้อ ไก่ทั้งหมดเนี่ยกี่บาท
เฉพาะโครงไก่
ค่ะ
500ค่าเครื่องด้วยตีอีก600
ค่ะ
ส่วนไอ้พวกนี้โลละ85
อ่าฮะ
2 โลก็เป็นเงินเท่าไหร่ล่ะ
วันหนึ่งใช้ถึงพันไหมคะสำหรับถึงตีสัก1,000 บาทเนาะทีนี้พอเวลาป้าพุ่มขายเนี่ย ได้ขายได้มากสุดเลยวันหนึ่งที่เคยขายได้เท่าไหร่คะ
1,500